โอ้โอ้ โอ้โอ้ย สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยแล้วกัน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยนะกับ map ที่มีชื่อว่า map นี้เนาะก็ผมไม่อ่านชื่อแล้วกัน ซึ่ง map เนี้ย ซึ่งผมจะมาอัดคลิปแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าผมเห็นคอนเซปต์ map เนี้ยมันก็โอเคแหละ ผมได้เข้าไปทำการเล่นนิดหน่อยแหละ แต่มันมีเสียงเพลงผมก็เลยเข้าไปปิดนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะปิดเสียงเกมก่อนแล้วกันแล้วค่อยเปิดนะ ซึ่งมาดูกันว่าไอเกมเนี่ย เกมเนี้ยจะสามารถแบบผ่อนคลายคุณผู้ชมได้มากเท่าไหร่นะ ใครอยากไปตามก็ไปตามได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ stream อีกแล้วใต้คลิปนี้แล้วกันนะ แล้วผมเป็นเกมคลายเครียดง่ายๆนะ ก็เหมือน map ทำสวนนั่นแหละ แต่ map นี้ก็จะเป็นแบบคลิกเหมือนแบบแนวแบบ Popcat อย่างเงี้ยเหมือน Popcat แต่อันนี้ก็จะเป็นสร้างแบบสร้างอารยธรรมบนโลกของเรานะ ซึ่งนั่นแหละ ถ้าพร้อมรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามนิดหนึ่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปจากผมนะ ใครพร้อมรับชมคลิปก็ไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไป โอเคเรามาแล้ว นี่นะครับ เราก็จะได้เงินมาปะคือเราต้อง คือเริ่มแรกมันจะมีสอนเล่นอะไรนู่นนี่นั่นเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งวิธีการเล่นก็ไม่ยากหรอก กดคลิกจึ๊บจึ๊บ คลิกไปเรื่อยอย่างนี้เห็นปะมันก็จะมีเงินขึ้นมานะผม พอเราได้เงินมาปุ๊บ เราสามารถเอามาอัปเกรดอารยธรรมของเราได้นะ ก็คืออันนี้ปลูกข้าวแล้วปลูกไป ปลูกข้าวไป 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 แล้วมันก็จะให้เงินต่อวิเราก็คือประเด็นผมขอปรับเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ อ่านไม่ออก ภาษาไทย นี่นะครับ นี่มีภาษาไทยด้วย ก็จะค่อนข้างโอเคนิดหนึ่ง นี่ป่ะ คือสามารถซื้อได้ คือโอเคนะ map นี้เป็น map Roblox ที่แบบ ผมมองว่าแบบ เฮ้ย ไอ้เหี้ย Roblox มีแบบนี้ด้วยเหรอ ถือว่าแบบ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะผม นะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างดีนะ เห็นปะเราก็คลิกไปเรื่อยๆแล้วกัน เราคลิกแข่งกับคนอื่นไป คนอื่นก็โอ้โห แม่งแบบไปเชี่ยเงินรันไปเท่าไหร่เนี่ย ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามาทำฟาร์มของเราแล้วกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรหรอก เกมนี้ก็ไม่มีอะไรก็คลิกไปเรื่อย <coughs> เอาไว้คลายเครียดสำหรับใครที่แบบไม่มีอะไรเล่นนะ หรือว่าแบบเครียดๆอยู่งี้ก็นั่งเล่นอย่างงี้ก็ได้ คลิกไปเรื่อยๆ คลิกทำฟาร์ม คลิกไปเรื่อยๆทำฟาร์ม อัปเกรดเหมือง แล้วคลิกไปเรื่อย คือมันก็ไม่มีอะไรหรอก แบบนี้ก็คอนเซปต์มันไม่มีอะไรเยอะหรอก ก็แค่แบบเหมือนแนวแบบ เหมือนอะไรอ่ะ ผมคิดแป๊บหนึ่ง มันเหมือน Popcat แล้วแบบคลิกเพื่อเอาเครื่องแต่งกายอย่างเงี้ยนะครับ ใส่สร้างเครื่องสวมใส่เงี้ยเราก็จะคลิกไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะสร้างเหมืองได้นะ เราก็สร้างเหมืองมาเลยนะครับ สร้างเหมืองมาเลย 2 ครั้งนะครับผม มันก็จะให้เงินแตกต่างกันไปนะ ซึ่งผมจะเก็บเงิน 1,000 บาทนะ เพื่อซื้อสะพานนะ ก็จะคลิกไปเรื่อยๆนะ ก็มันอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะ แต่แบบสำหรับคนที่แบบไม่รู้จะเล่นอะไรดีก็อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเอ้ยคูณ2เงินผมเก็บ500ซื้อนี้ก่อนดีกว่า เล่นในคอมอาจจะยากนิดนึงนะก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเนาะก็ใครสนใจก็นั่นแหละมาเล่นได้นะเขาไม่ได้จ้างผมนะผมเห็นว่าแบบ map มันดูน่าเล่นดีเพราะมันเป็นสไตล์พิกเซลเนาะ เพราะ Roblox ผมไม่ค่อยเห็นพวกแบบสไตล์พิกเซลอะไรแบบนี้ละเนาะนี่รับของได้ด้วยอู้ achievement เต็มเลยคลิกครบ500ผมคลิกไปแล้ว200แล้วก็ ยิงอุกกาบาตนะครับแล้วก็สร้างสงครามอุ้ย มันมี achievement เยอะจังเลย แล้วก็มี game pass ด้วยอู้ game pass อุ้ยทำแนวพิกเซล ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเกมนี้คือ Roblox ผมไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยโอเคก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเราคลิกไปเรื่อยๆแล้วกันก็ขออนุญาต fast forward ภาพแล้วกันมาดูกันว่าผมจะไปไกลได้เท่าไหร่ประมาณผมขอเวลาเล่นประมาณ15นาทีแล้วกันผมจับเวลาตอนนี้ 1 ทุ่ม 15 นาทีก็เดี๋ยวเราเจอกันตอน 1 ทุ่ม 30แล้วกันคุณผู้ชมไม่รู้หรอกเวลาเท่าไหร่นะก็โอเคเดี๋ยวเราเร่ง speed คลิปคูณ2เลยแล้วกันโอเคครับ โอเคครับผมไปเลยแล้วกัน Let's go ครับผม อู้คุณผู้ชมมีคูณเงินด้วยถือว่าเจ๋งนะ อุ้ยตอนนี้ละคูณ7กดไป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 เรื่อยกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยตอนนี้อารยธรรมของเรากำลังแบบเขาเรียกอะไรเริ่มเป็นอารยธรรมโลกที่น่าอยู่แล้วตอนนี้ อารยธรรมมนุษย์เริ่มแบบพัฒนาไกลแล้วตอนนี้เราได้เงินมา 5,000 กว่าบาทตอนนี้ก็อย่าเพิ่งอัปเกรดอะไรแล้วก็คลิกไปเรื่อยๆแล้วกันนะก็โอเคเดี๋ยวเราตัดมาอีกครั้งแล้วกันผมก็ขออนุญาตคลิกต่อแล้วกันโอเคครับไป อุ้ยอุ้ยรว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 ย เฮ้ย up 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 รวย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 เริ่มรวยเริ่มรวย ไอ้ยะทำเราเริ่มเจริญเฮ้ย เอาเร็ว ไอ้เหี้ยไอ้ยะทำมันเจริญเฉย เฮ้ยเหี้ยอยู่ดีก็เจริญได้ไงนี่ up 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 ไป up ไปเฮ้ยมีธนาคารด้วย up up อีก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  up นี่ด้วย up นี่อุ้ยรวยรวยเฮียรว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 ยเฮียรวยรวย อุ้ย โอ้โหรวยเฮียรวยจัด ไอ้เฮียเริ่มรวยครับคุณผู้ชม เอ้ยผมเริ่มรวยครับโอ้โหดูดิไอ้เหี้ยทำเราเริ่มแบบพัฒนาอย่างรวดเร็ว โอ้โหเฮียอ๋อไม่นะพัฒนาช้าลงแล้ว พัฒนาช้าลงเมื่อกี้เงินแบบไหลเป็นน้ำเลยเงินเพิ่มแบบเป็นน้ำเลย ก็โอเคป่ะเดี๋ยวเราต่อกันเลยแล้วกันก็ดูแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะมันก็ไม่มีอะไรให้น่าดูอะไรขนาดนั้นแล้วก็เกมนี้ก็ เล่นชิวๆอ่ะเอาจริงอ่ะถ้าแบบภาพผมไม่ได้อัดคลิปนะผมนั่งคลิกไปแบบ นั่งคลิกไปเรื่อยๆนั่งเล่นเงียบๆอ่ะก็อยากอัดคลิปอะเนาะเพราะแบบเกมมันดูเด่นดีนะก็โอเคป่ะไม่ค่อยเห็นเกมสไตล์แบบนี้สักเท่าไหร่ก็เลยมาเล่นนะ ก็เลยเนาะใครอยากมาคลายเครียดหรือว่าอยากมาสร้างอารยธรรมแข่งกับผมหรือว่าเอามาขิงว่า เฮ้ยพี่มีเป้ามีเป้าแบบโอ้โหพี่ดูผมอัปเกรดไปไกลสุดโคตรแล้วตั้งแต่ฟาร์มกระจอกดอกดอยของพี่เนี่ยไม่สามารถสู้ อารยธรรมขั้นสูงของผมได้หรอกใครอยาก พัฒนาอารยธรรมของตัวเองแล้วเอามาขิงก็พัฒนาแล้วมาขิงได้นะก็แต่พี่ไม่กลัวหรอกพี่จะ ถ้าพี่จบคลิปนี้แล้วพี่ไปเล่นแล้วพี่จะเก่งกว่าเอง เองไม่มีวันเก่งกว่าพี่หรอก โอเคก็ไปเดี๋ยวเราดูแบบ fast forward ภาพแล้วกัน ไม่เดี๋ยวเราดูแบบเร่ง speed ต่อเลยแล้วกันโอเคครับถ้ามีอะไรแบบดูว้าวๆเดี๋ยวผมตัดมาอีกครั้งแล้วกันเราตัดมาตอนที่ เราฟาร์มเงินเยอะๆเลยแล้วกันนะโอเคครับไปตัดเลยแล้วกันตอนนี้นะผม โอ้ยมาเร็วคุณผู้ชมมาเร็วมาเร็ว รวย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  ไอ้เหี้ยเริ่มรวยเริ่มรวยโอ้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 ยรวยรวยรวย โอ้ยอยู่ดีก็รวยโอ้โหโหโห โอ้ยอารยธรรมผมมันพัฒนาอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมหลังจากดาวหางนี่อุกกาบาตมานี่แม่งผมขอพรยับโอ้ขอพรรวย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  เฮ้ยขอพรให้ตัวเองรวยเฮีย เฮียขอพรให้โลกรวยโอ้ยรวยรวยเฮียเริ่มรวยอัปเกรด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 อย่างเดียวพอ อัปเกรดอัปเกรดแค่อัปเกรดก็พอแล้วรวยรวยรวย ช่วยคลิกด้วยช่วยคลิกด้วยมันได้ทีพันนะโอ้โหเงินต่อวิ2 ล้านอะรวย โอ้ยซื้อได้แล้วซื้อเลย โอ้โหหมดโอ้ ไอ้ยะทำแม่งถอยหลังอีกเร็ว โอ้ยจะได้400,000นะถือว่าเยอะนะ โอเคเราก็ได้ไว้พวกนี้มาเพิ่มนะนี่คือสิ่งที่เราซื้อไปทั้งหมดนะก็ประมาณนี้นะเราเริ่มแต่ไอ้เผาไหม้แค่นี้ ยันตอนเนี้ยถึงนี้ละก็คือแบบทำให้เรารวย เพิ่มปริมาณเงินเราเยอะมากโอเคเราไปฟาร์มต่อแล้วกันมันค่อนข้างเกะกะนะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดของเราต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะอัปเกรด อันนี้ของโรงงานของเราให้มันเยอะๆก่อนแล้วกันเพราะว่าเงินมันได้น้อยมากนะครับเห็นปะ ไอ้พวกถ่านเหมืองถ่านเนี่ยของผมอัพไป100แล้วนะแล้วเงินมันให้200 2 1,200พูดใหม่สิ 102,900 บาทนะก็เยอะอยู่แหละเนาะ ก็มันเขียนว่าพันนะก็คือ ได้เงินเท่าไหร่ต่อวิก็ไม่รู้ก็เยอะก็ได้100,000อะก็เขียนเห็นเป็นพันเนี่ยก็เป็นตัว K นะก็100K นะก็ 1,000 แหละเอาง่ายๆนะครับ เอาไปโอ้โหใช้เงินล้านเลยว่าแพงจังวะ แม่งแพงกันไปละไม่มีตังค์ ไปเดี๋ยวเราฟาร์มเงินกันก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวรอดาวหางมาอีกครั้งแล้วกันเดี๋ยวผมตัดมาให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วกันก็นั่นแหละก็โอเคครับเดี๋ยวเราฟ้าสมุดภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยแล้วกันนะก็โอเคครับ ไปโอเคครับผมไปเลยแล้วกัน let's go ครับฟ้าสมุดภาพก็อาจจะไม่มีเสียงคลิกเมาส์นะเพราะว่ามันน่ารำคาญนะผมกลัวคุณผู้ชมรำคาญนะเดี๋ยวขอปิดเสียงไมค์แล้วกันโอเคครับก็โอเคไปฟ้าสมุดภาพไป ฟ้าสมุดภาพไปฝากไปก๊อปคำพี่แทงมาอีกแล้ว เร่ง speed คลิปเลยแล้วกันโอเคไป กูรวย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 เศรษฐีเศรษฐีเศรษฐี โอ้โหรวยรวยอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดเฮียอัปเกรดอัปเกรด โอ้ยโอ้ยรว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 ย บอกว่าเกมนี้คงจะไม่มี rebirth หรอกนะถ้ามี rebirth เนี่ยผมก็แอบเศร้าอยู่นะเพราะว่าแม่งไอ้เฮีย rebirth อีกแล้วหรือว่าไม่เอานะ เฮ้ยเราพัฒนาอารยธรรมดีกว่า อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดไอ้เฮียตอนนี้ต้องอัปเกรดตรงนี้พัฒนาอัปเกรดอัปเกรด พัฒนาพัฒนาเร็ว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 ไอ้เฮียรีบคลิกรีบคลิก อยากรวยอยากรวยอยากรวยทำไรอยากรวยทำไร อัปเกรดดีครับอยากรวยก็อัปเกรดดีครับ อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดขอแป๊บขอแป๊บขอแป๊บ ขออัปเกรดก่อนขออัปเกรดบ้านเมืองก่อนเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดขอพรกูขอพรขอพร โอ้หมดแล้วโอ้ นั่นแหละเดี๋ยวเราฟาร์มเงินแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอตัดเลยแล้วกันนะโอเคครับปะ รวยรวยรวย กูรอเวลานี้มาโดยตลอดวันที่กูจะรวยแล้วยิ่งใหญ่ มาแล้ววันนี้แหละ กูจะรวย โอ้โอ้โอ้รวยรวยรวย โอ้โหนี่โอ้โหเงินกินลาบกินเงินโอ้โหลอยเตะจมูก หอม หอมเงินชิบหายเลยสัตว์ หอมเงินมากคุณผู้ชม เงิน นี่มันเงินเหรอเนี่ยผมเล่นมาก็ครึ่งชั่วโมงแล้วแหละตอนนี้นะ ก็นั่งฟาร์มนั่งคลิกไปเรื่อยๆนั่งคลิกจนแบบเมื่อยเอื่อยแล้วตอนนี้ คือคลิป นี้ก็น่าจะลงวันที่ วันนี้วันที่อะไรวะวันนี้27ก็คลิปนี้จะลงวันที่28นะก็นั่นแหละ นะครับน่าจะลงคลิปพรุ่งนี้นะนะครับวันนี้วันที่27นะพรุ่งนี้28น่าจะลงคลิปวันที่28นะถ้าให้เดานะหรือไม่ก็อาจจะเป็นวันที่29ถ้าน่าเกลียดพอนะ โอเค2ล้านครับรวย โอเคตอนนี้เงิน เราก็ได้เยอะจากพวกอุตสาหกรรมแล้วก็จากเรือนะค่อนข้างได้เยอะธนาคารก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับอัพน้อยแต่ได้เยอะก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็โอเคมันก็อัพแพงอะเนาะ ซึ่งเราถ้าเราจะใช้ ดาวตก คูณ6คืออันนี้มันได้เงินเลยทันทีเหรอแต่เราไม่มีตังค์โอ้ยโอ้ยมีคิกเกอร์ใช้เลยของฟรีใช้ดิครับน้องรออะไรโอ้โหรวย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  กี่ที2นาทีครับ คลิกคลิกคลิกเราคลิกจนกว่ามันจะจบนะ2นาทีซึ่งถ้าผมเมื่อยแล้วผมก็จะเอาอีกมือหนึ่งคลิกนะ เพราะมันได้ทีละ4ล้านเพราะมันเงินมันมากกว่าเงินสดครึ่งมันมากกว่าครึ่งหนึ่งอะ เฮ้ยจะ1 billion แล้วครับคุณผู้ชม1 billion แล้วเยี่ยมมาก อัปเกรดแบบ อัปเกรดแล้วคลิกต่อ อัปเกรดอารยธรรมแล้วหนึ่งเดี๋ยวอารยธรรมถอยหลังเดี๋ยวอารยธรรมถอยหลังตอนนี้มีคลิกเพิ่มเงินแล้วก็คลิกแล้วก็เพิ่มเงินแล้วก็สร้างอารยธรรมขึ้น คือปล่อยจรวดนี่คือสูงสุดแล้วเหรอคงไม่มี rebirth หรอกมั้ง ตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บตังค์อัปเกรดไอ้พวกนี้ให้ครบเลยแล้วกัน เพราะว่าเราก็ต้องใช้อีก ค่อนข้างเยอะ น่าจะมีแค่นี้มั้งถ้าให้ผมเดานะ มันคงไม่มีเยอะกว่านี้หรอก แต่ถ้ามันมีเยอะกว่านี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว เพราะว่าเล่นไม่ไหวแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะใกล้ปิดแล้วแหละ ก็ผมขออีกประมาณ2นาทีแล้วกัน ผมก็จะไปแล้วนะผม ก็จะปิดแล้วนะ เพราะว่าเล่นนานมากนะครับ2 billion อันนี้2 billion เหรอ คลิกไป ฟาร์มเงินไปครับผม2 billion ไม่เยอะหรอก นิดเดียว นิดเดียว พอมีเงินเยอะก็อย่างเงี้ย บอกนิดเดียว แต่พอไม่มีเงินก็จะบอกว่าเยอะมาก โห คลิกทีละ1,400ผมไม่คลิกหรอก นานมาก นานเกิน คลิกทีละ1,400อ่ะ โห นี่อัพไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เรามาอัพอันนี้ดีกว่านะครับ เพิ่ม แลบสร้าง3เท่านะครับ ก็สร้างเงินมากขึ้น3เท่า แลบเหรอ ห้องปฏิบัติการน่าจะเป็นแลบนะ ได้ทีละพันใช่ไหม3เท่าก็ น่าจะแพงกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวดูตังค์แบบ ก็ใช่หรือเปล่า ใช่นี่เห็นปะเงินเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ ตอนแรกแค่เพิ่มแค่แสนกว่า ตอนนี้เพิ่มเป็นล้านละ วิละล้านก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอให้อันนี้ปั๊มเงินให้เราไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเราจะอัปเกรดพวกนี้ด้วยนะครับ อัปเกรดไป อัปเกรด ผมมองว่าฟ้าไอเหมืองนี่ก็คุ้มอยู่นะ เพราะมันอัปเกรดไม่ได้เยอะขนาดนั้น โอเคครับอัปเกรดไปนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ เกมแบบนี้ต้องใช้ความใจเย็นสูงมาก โอเค โอเคก็น่าจะพอแหละ ผมรู้สึกว่าผมเล่นมานานมากนะครับ ก็ผมก็อัปเกรดอารยธรรมได้ประมาณนี้เนาะ ก็นั่นแหละก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ซึ่งนั่นแหละนะผมก็ ปิดชื่อแม่งเกะกะเกิน ก็โอเคครับผมคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนิดหนึ่งนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆด้วยแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ พูดย้ำทำไมเนี่ยก็โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ผมไปละ